ลืมกดติดตามและกดปุ่มกระดิ่งเพื่อได้รับการแจ้งเตือนด้วยนะ
สวัสดีค่ะ อ้าว มาแล้วเหรอ จ้า เอ๊ะ ใครเนี่ย อ๋อ พอดีว่าจาราจีไงคะ อ้าว หนูจาราจี ทำไม เพิ่งไปศัลยกรรม พอดีว่า หนูจะบอกแล้วกันนะคะ พอดีว่าหนูมีงานปลอมตัวค่ะ อะไรนะ งานปลอมตัว ปลอมตัวเป็นใครเหรอจ๊ะ เป็นคุณหนูจารวีอะค่ะ อ๋อ คุณหนูจารวีที่เป็นคนดังๆหรือเปล่าจ๊ะเนี่ย ใช่แล้วค่ะ หนูก็เลยต้องทำผมแล้วก็รีบเปลี่ยนเสื้อชุด เป็นตัวของหนูเองค่ะ เพื่อไม่ให้ใคร เพื่อมันจะได้ไม่ค่อยเหมือนจารวีเท่าไหร่ อ๋อจ้าจ้างั้นรีบทำงานเถอะค่ะ คงจะไม่มีใครจับได้สินะ ระแวงคุณเนตตี้จังเลยว่าเขาจะจับได้ ในที่สุดก็มาถึงร้านนี้แล้ว สวัสดีค่ะ เอ๊ะ นั่นใครอะ ทำไมผมสีส้ม จาราจีหรือเปล่า พี่วิกิตนี่นา เอาเถอะ ใช่ค่ะ จาราจีเอง อ้าว จี แล้วทำไมถึงแต่งตัวแบบนี้ล่ะ ทำไมเพิ่งไปศัลยกรรมหน้ามาใหม่เหรอ อ๋อ พอดีว่าจีไปไอ้นี่มาค่ะ จีไปศัลยกรรมมาเพราะว่าจีอยากเปลี่ยนลุคบ้างค่ะ ก็เลยไปศัลยกรรมมานิดหน่อยอะค่ะ อ๋อ เหรอจ๊ะ ดูสวยขึ้นเยอะเลยนะ ขอบคุณมากเลยนะคะ โอ๊ย มาซื้อของที่ร้านนี้หน่อย ก็น่าจะโอเคหน่อยนะ เอ๊ะ จาจี ฉันรู้ว่าคือแก คิดจะมายุ่งกับผัวฉันเหรอ ได้ นี่หนึ่งจาเจ ยุ่งกับผัวชาวบ้านเนี่ย ดีนักใช่ไหม อะไรกันคะคุณนาเต้ ฉันรู้นะว่าแกไปปลอมตัวเป็นคนอื่นไปเป็นคุณหนูจารวีใช่ไหมฉันเห็นว่าตอนนั้นแกคุยกับน้าของจารวีชื่อว่าน้าปิ่นปัก แกน้าของจารวีพาแกไปศัลยกรรมให้หน้าเหมือนจารวี แหม ที่แท้ก็หน้าด้าน หลอกตัวเองไปชั่ว บอกตัวเองเป็นคนดีที่แท้ก็เป็นคนร้ายนี่เอง นี่แนตเต้อย่าใส่ร้ายได้แล้วฉันพูดความจริง แนตเต้ ไม่อย่างนั้นผมจะไม่ให้คุณเข้ามาที่ออฟฟิศผมแล้วนะไม่มีทาง ถ้าคุณรู้ว่ามันเป็นคนหลอกลวง ชาวบ้านนะคุณก็จะเกลียดมันตลอดชีวิตคอยดูก็แล้วกัน นี่ อยู่ตรงนี้นะไปเลยไป ฉันฝากแกไว้ก่อนนะ สักวันหนึ่ง วีกิจก็ต้องรู้ว่าแกเป็นคนหลอกลวงชาวบ้าน เฮ้ยจริงๆเลย ทำไมวีกิจยังไม่เชื่อสักทีนะว่ายีนั่นเป็นคนหลอกลวง คอยดูเถอะเดี๋ยวไงก็ต้องรู้ เมื่อไหร่ลิฟต์มันจะขึ้นสักทีเนี่ยนานจังเลย โอ๊ย อะได้แล้ว ทำไมห้องมันเงียบอย่างนี้เนี่ย ใครน่ะ ผมต้องขอโทษจริงๆนะครับคุณจี ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณกลับไปดูคุณนัตตี้เถอะ เดี๋ยววันนี้ขอเลิกงานเร็วหน่อยนะคะพี่ ได้จ้าเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเอาเงินเดือนกับพี่นะค่ะ จีเดี๋ยวก่อนสิ พี่วิกิต ฉันก็แอบชอบคุณนิดๆแต่คุณมีเจ้าของแล้วฉันคงจะอยู่กับคุณไม่ได้ เอาก็เอากลับก็ได้ รีบไปดีกว่า สีแนตตี้คงจะรอแล้วล่ะ โอ้ย ถึงห้องแล้วแนท แนท แนท เป็นอะไรแนท แนทจริงใช่ไหมแนท เกิดอะไรขึ้นน่ะ เฮ้ยแย่แล้วต้องรีบโทรหารถพยาบาลแล้วแนท